สวัสดีค่ะ ชมพูกุลนะคะ จากบริษัททำคิวค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูวิธีการและขั้นตอนนะคะ ในการเข้าร่วมกิจกรรมชิงรางวัลตุ๊กตาหมีในรถแท็กซี่ทำคิวของเรานะคะ ว่ามีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ โดยเราจะแจกรางวัลทุกๆ เดือนเดือนละ 20 รางวัลนะคะ แล้วก็จะจับฉลากทุกวันศุกร์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนค่ะ วิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ สแกน QR code จะมีลิงก์ขึ้นมา ให้ท่านสามารถกดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถแบบนี้นะคะ ส่งข้อความเข้ามาที่ Line แอดทำแท็กซี่ของเรา พร้อมพิมพ์ชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ เป็นอันจบการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ